สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ สิบสี่ นะครับ เรื่องวิธีการเชิงตัวเลขแบบ Bisection ครับ ทศนิยมนี่มาดูครับ นะครับ ก็มี introduction แล้วก็ numerical method ครับ แล้วก็ Bisection method ครับ มาดูนะครับ ในภาษา C เรียกทศนิยมนี้ว่า floating point number ครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเลขทศนิยมครับ เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบครับในเชิงคอมพิวเตอร์ครับ เนี่ยครับ นะครับ floating point number เลขทศนิยมนะครับ และผลลัพธ์ออกมาตามนี้ครับ มาดูนะครับ เรามาดูนะครับนี่เป็นปัญหาครับ ที่เราจะมาแก้ครับคำตอบที่ได้ไม่เท่ากัน เพราะมันต้องทำการแปลงแปลงเลขเป็นฐานสองก่อนครับ เพื่อเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ครับ นะครับ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมที่ต้องเก็บข้อมูลที่เป็นทศนิยมมากๆครับ หรือต้องมีความเที่ยงตรงครับ เราจึงต้องระวังเป็นอย่างมากครับ มาดูครับ นะครับ นะครับ มันจะเป็นปัญหา อย่างใหญ่ครับ ในการนี่แบบนี้ครับ นะครับ มันไม่เท่ากันครับ เรามาดูครับ นะครับ จากโค้ดครับ เราจะหาค่ารากที่สองของ a ครับ ดังนั้นเราจับ a มาคูณกันครับ มันก็ควรจะได้ค่าเดิมครับ แต่ในทางปฏิบัติมันกลับไม่เท่ากันครับ ดังนั้นตามหลักการในการคำนวณเลขทศนิยมครับ เราจึงต้องเผื่อค่า error เอาไว้ครับ นะครับ นะครับคำศัพท์ นี่ครับ คำศัพท์ที่เอาไว้เรียก error ก็คือนะครับ epsilon มาดูนะครับ นะครับ สมมุติเรากำหนดค่า error ที่เรายอมรับได้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ นั่นหมายความว่า ค่ามันจะแตกต่างกันจากความเป็นจริงเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ถือว่ายังยอมรับได้ครับ แต่หากแตกต่างกันมากกว่านั้นก็ให้ถือว่าไม่เท่ากันนี่ครับ มาดูนะครับ นะครับ เราเพิ่ม epsilon เข้าไปครับ เข้ามาครับเนี่ยครับ double epsilon ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพื่อไม่ให้ ต่างกัน เกินแค่นี้ครับ นะครับ เราใช้ แฟบ เพราะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะมากกว่าในบางครั้งหรือน้อยกว่าในบางครั้งครับ เราจึงต้องหาค่าความแตกต่างที่จะไม่เกินค่า error ที่ยอมรับได้ครับ จึงจะถือว่าเท่ากันนั่นเองครับ ดังนั้นในการ ทำการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับค่าทศนิยมครับ ห้ามใช้เครื่องหมายหรือค่าที่มันเครื่องหมายหรือค่านะครับ เท่ากันครับ เพราะมันสามารถ เกิด error ได้ครับ แล้วก็นี่ต่อไปครับ Numerical method ครับเรามาดูครับ เป็นอัลกอริทึมในการหาขั้นตอนคำตอบทางคณิตศาสตร์ครับหนึ่งในการใช้งานทางคณิตศาสตร์คือ root of function ครับ root นั่นเอง ซึ่งวิธีการเชิงตัวเลขสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะถ้าพูดถึงรากก็จะหมายถึงการหาคำตอบหรือสูตรอะไรสักอย่างครับนี่ครับหนึ่งในทางคณิตศาสตร์เช่น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสามเนี่ยครับ หารากออกมา ซึ่งคำถามก็คือ x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อ y เท่ากับศูนย์ครับ นี่ก็คือตัวอย่างของ root of function ครับ โดยจะได้ว่า y เท่ากับ x x เมื่อเรารู้ค่า x ครับ แล้วแทงเข้าไปในสูตรก็จะได้ค่า y ทันทีครับ เมื่อเรารู้ค่า y ออกมาก็จะได้ค่า x ครับ เมื่อเรารู้ค่า x เราก็ได้ค่า y นะครับ แต่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถย้ายข้างทางสมการได้ครับ จึงต้องหาวิธีการให้คอมพิวเตอร์ย้ายข้างนะครับบ้างครับ ดังนั้นเราจึงต้องหาอัลกอริทึมให้มันมันถึงจะคิดได้ครับ นี่ครับ จึงเรียกว่าปัญหานี้ว่า root of function ครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาจริงๆมีหลายวิธีครับ แต่ในครั้งนี้มานะครับเรียนเรื่องนี้ครับ Bisection method ซึ่งใช้เทคนิคแบบ divide and conquer ครับ มาดูครับเนี่ย Bisection method นี่ครับคำตอบอยู่ตรงนี้ครับ นี่เราเป็นกราฟฟังก์ชันมาดูครับ วิธีการก็คือครับจุดที่เป็นคำตอบก็คือจุดที่ fx ครับ ที่ตำแหน่ง x นั่นเองครับนี่ครับ จุดที่เป็นคำตอบ fx โดยเราโดยเราจะต้องหา x ทางซ้ายกับ x ทางขวาก่อนครับ หา x ทางซ้ายกับ x ทางขวาก่อนครับนี่ครับ x ทางซ้าย x ทางขวา มาดูครับ ซ้ายขวาคือ xr นะครับ ส่วนตรงกลาง xm ครับ middle ตรงกลางครับนะครับ xl xm xr ครับมาดูครับ จากนั้นก็ใช้หลักการ divide and conquer ครับ ตัดซ้ายตัดขวาแล้วเอาค่าตรงกลางครับ มาดูกันครับ ตัดซ้ายตัดขวาครับ เอาค่าตรงกลาง x middle คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ดูครับเนี่ยครับ f f เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสามครับแล้วเรานะครับ process นะครับ เริ่มมาหาค่าของ xm ก่อนครับ แล้วดูว่าคำตอบอยู่ตรงไหนครับ ของ xm ซึ่งจากรูปอยู่ทางซ้ายครับ เนี่ยครับ ทางซ้าย นะครับ ดังนั้นย้าย เอ็กซ์ อาร์ มาแทน เอ็กซ์ เอ็ม ครับ คำนวณหาค่า เอ็กซ์ เอ็ม ใหม่เช็คคำตอบเหมือนเดิมครับ ครับทำเช่นนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะใกล้เคียงกับค่า Error ที่ยอมรับครับ ได้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ มาดู pseudo code กันครับ มาดูโค้ดกัน นี่ก็เป็นแบบเมื่อกี้ครับ นี่เลยครับทำทีขั้นตอนนี่ก็เป็นขั้นตอนมาครับ หา เอ็กซ์ เอ็ม ก็ไปแทน ไอ้นี่ครับ เอ็กซ์ แอล และ เอ็กซ์ อาร์ คือค่าโดยประมาณที่ส่งมาครั้งแรกครับ แล้วก็เนี่ยครับ เอ็กซ์ เอ็ม จะเป็นตัวตัดสินใจว่าคำตอบจะอยู่ตรงไหนครับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ อันนี้คือถ้ามันใกล้กันมากพอแล้วก็คือว่าเอาค่านี้เลยครับเนี่ยครับ ใกล้กันมากพอก็คือเอาค่านี้เลย ครับ ถ้าบังเอิญหาปุ๊บแล้วเจอทันทีครับ ก็ให้ตรงนั้นเป็นคำตอบได้เลยครับ นะครับ หาปุ๊บให้ตรงนั้นเป็นคำตอบได้เลย เท่ากับ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ แสดงว่าไปตกอยู่ซี่กลางก็เลยใช้ เอ็กซ์ แอล ครับ นี่ครับ เอ็กซ์ แอล ไปคำนวณส่วนซีกบนไม่สนใจเลยครับ ไปตกอยู่ที่ เอ็กซ์ แอล ก็ใช้ส่วนนี้ครับ นะครับ โค้ดออกมา Bisection method ก็ได้คำตอบออกมาครับ เนี่ยครับ โหลดเท่ากับ สองจุดห้า ครับ นี่ก็มาเนี่ยครับ Bisection method ครับ เนี่ยครับ วิธีมันก็ Bisection method Bisection ครับ มีการแบ่งครึ่งช่วงในการหาคำตอบ ซึ่งตรงกับเทคนิค Divide and Conquer ครับ แล้วก็จากการทดลองครับ ถ้าค่า epsilon ครับ มีค่ามากโปรแกรมจะพบคำตอบเร็วครับ แต่จะได้คำตอบแบบหยาบๆ ถ้าค่า epsilon มีค่าน้อยๆครับ โปรแกรมจะพบคำตอบช้าแต่ละเอียดมากกว่าครับ เนี่ยครับ การตัดสินของ floating point ครับ มีผลในการจัดเก็บจำนวนจริงครับ มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ จึงจะต้องระมัดระวัง เมื่อใช้เงื่อนไขนะครับ condition ในโปรแกรมครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ